สวัสดีค่ะ กิกกี้นะคะ เดี๋ยววันนี้พามาดูราคาทองคำกันนะคะ วันนี้วันที่ 14 ตุลาคม พามาดูที่ Time Frame Daily เลยนะ วันนี้นะคะกรอบราคาของ Daily นั้น resistance ด้านบนอยู่ที่ 1781.20 นะคะแต่แล้วราคาแท่งราคาเนี่ยทะลุขึ้นมาแล้ว แล้วพยายามยืนเหนือแนวนี้อยู่นะคะ แล้วก็ support กรอบข้างล่างมันเป็นที่เดิมนะ 1750.05 นะคะ แต่ไอตัว resistance ที่มันทำลายไปแล้ว มันสามารถ turn มาเป็น support ได้เนาะ แล้วก็เราจะเห็นว่าที่ time frame เนี้ย แท่งราคากำลังพยายาม test LMA 200 อยู่นั่นเองนะคะ มันจะทำสำเร็จหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปเช็ค detail ของ indicator ตัวอื่นกันนะคะ แล้วก็มาดูที่เทรนนะคะทุกคน ตอนนี้นะคะเราจะเห็นว่า direction ของ trend CCI นั้นมาเต็มที่เลยเนาะ แล้วก็มีแท่งราคาโผล่ขึ้นมาด้านบน หมายความว่ามีลุ้นอยู่ว่ามันจะ turn เป็นขาขึ้นที่ time frame daily ด้วยเนาะ เพราะว่ามันกำลังพยายามปีน LMA 200 นั่นเอง แต่ปีนสำเร็จหรือเปล่าต้องรอ ซึ่งแท่ง daily กว่าจะจบก็ประมาณ 11 ชั่วโมงโน่นนะคะ เพราะฉะนั้นไอ้ตัวเนี้ยแรงซื้อแรงขายเนี่ยมันอาจจะทำให้เกิดการเคลื่อนไหวใหญ่เหมือนกันนะที่ time frame 4 ชั่วโมงเนาะ ตอนนี้นะคะที่ถ้าดูแรงซื้อแรงขายตรงนี้นะคะ ก็คือแรงซื้อเยอะกว่าแรงขาย แต่ตอนนี้มันพักตัวนิดหน่อย เพราะฉะนั้นไปติดตามดูใน time frame ย่อยกัน ที่ time frame 4 ชั่วโมงนะคะเมื่อวานนะครับ เราก็รอนะว่าเมื่อวานกี้ไม่ได้มานะ ขออภัยนะคะ บางวันก็ติดงานก็ไม่ได้มานะคะ แต่บอกมาตั้งแต่เมื่อปลายสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ถึงโครงสร้างของฟิโบนัชชีนะครับ ว่ามันมีโอกาส turn เป็นขาขึ้นนะครับ ตั้งแต่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ แล้วก็ตัวที่ลากให้ confirm เป็นขาขึ้น แล้วก็ขึ้นมาไกลแล้วเนี่ย ก็คือตัวของดัชนี CPI เมื่อวานนะคะ ขึ้นกันมันเลยทีเดียวนะจ๊ะทุกคน แต่ตอนนี้มันขึ้นมาถึงระดับนี้นะ ถ้าเราดูระดับของ Fibonacci เนี่ย คือมันขึ้นมาถึง 61.8 เพราะฉะนั้นมันเป็นจุดวัดใจสำคัญนะ resistance เนี่ยที่มันติดอยู่เมื่อวานนะคะ ที่ 1796.04 นะ แล้วตอนนี้พยายาม test อีกรอบหนึ่งแล้วว่าจะผ่านหรือเปล่านั่นเองนะคะ เพราะว่าตอนนี้จริงๆแล้วนะคะที่เทรนด์ของ 4 ชั่วโมงเป็นขาขึ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ตัวแรงซื้อแรงขายเนี่ยที่ 4 ชั่วโมงเองอะแรงซื้อยังเหลือเยอะอยู่มาเต็มที่เลย แล้วก็แรงขายไม่มีเลยนะคะ แต่ว่าเพื่อให้เป็นการ confirm ว่ามันขึ้นมาถึงระยะวัดใจว่า เอ้ยกราฟจะขอย่อตัวกลับก่อนหรือเปล่า หรือว่า จะขึ้นต่อนั้นให้ตัวนี้เป็นตัวตัดสินใจนะ ระยะตัดสินใจหรือว่าระยะวัดใจของคุณคือ 1796.04 นะคะ ถ้าแท่ง 4 ชั่วโมงถัดไปแรงซื้อมาต่อได้แล้วราคาพยายามที่จะเปิดเหนือ resistance นี้หรือว่าปีน resistance นี้นะคะ ราคามีโอกาสขึ้นต่อได้นะคะ เพราะว่า time frame ใหญ่อย่าง daily อ่ะมันเริ่มมาแล้วแรงขายก็ไม่มี แล้วทีเนี้ยที่ 4 ชั่วโมงก็มาตั้งแต่เมื่อวานแล้วก็มาต่อเมื่อช่วง ตั้งแต่เช้าเนาะถึงจะแบบนิดๆหน่อยๆ เหมือนจะ sideway แต่ก็มานั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นถ้ามันปีนได้นะคะ resistance level ถัดไปของคุณอยู่ตรงนี้นะจ๊ะ เลเวลแรกเลยของ resistance จะอยู่บริเวณนี้นะครับที่ 1806.26 นะคะ โอเค เลเวลถัดมาของ resistance สำคัญนะครับ อยู่ตรงนี้ 1826 แล้วก็กรอบด้านบนของ weekly เลยที่ 1833.83 นะครับ ซึ่งเป็นแนวสุดระยะสวิงของวันพอดีเลยนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นก็ ให้ตัวของแท่งราคาเป็นตัว confirm ก่อนว่าเขาจะปีน resistance นี้ไหวหรือเปล่านั่นเองนะจ๊ะ ตอนนี้เป็นแนวเป็นระยะที่แบบเฮ้ยขอติดตามดูก่อนดูการ confirm ของแท่งราคาก่อนประมาณนี้ โอเค เห็นแนวโน้มแล้วนะว่าตอนนี้เป็นเทรนขาขึ้นแล้วก็แรงซื้อยังค่อนข้างมาแรง แต่ว่ามันเพิ่งจะ test resistance นี้อีกรอบหนึ่งเนี่ย ก็ให้กราฟ confirm ก่อนเผื่อย่อนะจ๊ะ โอเค แล้วถ้ามันย่อหมายความว่า เผื่อแท่ง4ชั่วโมงถัดไปแล้วแรงซื้อมันตกนะ มันมีโอกาสย่อนะจ๊ะ ถ้าย่อตรงไหนจะเป็น support แรกของคุณนะครับ มาดูที่ H1 เนี่ย เราจะเห็นกรอบราคาของ H1 เป็นระหว่าง resistance ที่ 1793.73 กับ support ที่ 1786.59 นะคะ ถ้ามันไม่ผ่าน resistance นี้บริเวณนี้น่าจะเป็น support แรกเลย 1793 กับ 1786.59 นะจ๊ะ โอเค และก็กรอบของ Daily เมื่อวานนะครับที่ 1781.20 นะครับ มันจะ turn มาเป็น support สำคัญ เพราะฉะนั้นเวลาราคามันย่อลงมา ถ้ามันไม่หลุดบริเวณนี้นะครับ 1781 เนี่ย มันมีโอกาสที่จะเด้งตัวกลับขึ้นไปเป็นเทรนขาขึ้นต่อ คือหาจุดย่อแล้วขึ้นต่อประมาณนี้นะคะ แต่ถ้ามันหลุดลงมาเนี่ย มันจะย้อนตัวกลับสักพักได้นะจ๊ะ เพราะฉะนั้นก็ ถ้ามันกลับเข้ากรอบ Daily มันก็จะมีเลเวลของ Support ถัดมานะคะ วันนี้กรอบ 4 ชั่วโมงเนี่ยยังกว้างอยู่นะ คือข้างบนเป็น 1796 ใช่ไหม ข้างล่างเนี่ยที่ 1757 เลย ซึ่งมันไกลมากนะครับ หมายความว่าวันนี้ถ้ามันย่อนะมันจะมีโอกาสที่จะสร้างแนว support ข้างล่างใหม่ของ 4 ชั่วโมงได้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวมาติดตามดูก่อนนะคะว่า ผ่านระยะวัดใจข้างบนหรือเปล่า ไม่ผ่านก็เช็คทีละระดับของ support ที่บอกไปแล้ว โอเค เพราะว่าอย่าลืมว่าตอนนี้เป็นเทรนขาขึ้นแล้วนั่นเอง แต่มันก็ขึ้นค่อนข้างเยอะก็ระวังอยู่ทีเดียวเวลามันทดสอบ resistance สำคัญกลัวมันจะตบราคาลงมาก่อน โอเค กรอบด้านล่างของ Daily บอกไปแล้วนะ ที่ 1750 นะ โอเค ทีนี้มาดูด้านล่างสุดระยะสวิงด้านล่างหน่อยเผื่อจะถึงไหม <laughs> เผื่อจะกลับลงมาไกลขนาดนี้ไหม วันนี้ยังมองว่ายากอยู่นะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าระยะวัดใจข้างล่างตอนนี้คือเป็น 1781 นะครับ ถ้ามันไม่หลุดอ่ะมันจะลงมาเด้งแล้วกลับขึ้นใหม่ถูกไหมแต่ถ้ามันหลุดมันก็อาจจะลดระดับลงมานะครับ แต่เลเวลสำคัญที่เรามองคือกรอบของ 4 ชั่วโมง โอเค แต่บอกสุดระยะสวิงด้านล่างให้หน่อยนะครับ สุดระยะสวิงด้านล่างวันนี้นะครับ indicator นะคะวัดให้ที่17 เท่าไหร่เนี่ย ขอดูหน่อย 1719หรอ แหม ตาลายเชียกราฟคุณอะอ๋อโอเค ประมาณแถวนี้ครับ แถว 1719 นะ วันนี้วัดไกลทั้งสองฝั่งเลยนะ เพราะฉะนั้นก็ตัวตัดสินของเขาอยู่ที่แท่ง4ชั่วโมงถัดไปนะ แต่ว่าตัว daily คือแรงซื้อยังเยอะอยู่ แต่ตอนนี้มันพักตัว ถ้าสมมติ4ชั่วโมงอ่ะมันมาต่อได้ หมายความว่ามันจะดันให้ daily ฟื้นตัวขึ้นมาได้ แล้วมันจะขึ้นต่อประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นรอให้เขา confirm ก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ confirm ระวังเหมือนทำท่าจะขึ้นอยู่ดีๆ แล้วก็ตบราคาลงมาย่อซะแรงเนี่ย จังหวะนี้ระวังด้วยนั่นเองนะจ๊ะ โอเค บอกระดับแนวรับแนวต้านสำคัญไปแล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้ก็อย่าลืมเทรดด้วยความระมัดระวังด้วยนะคะ อย่าลืมติดตามข่าวสารประกอบการเทรดด้วย ลาไปแล้วจ้า บ๊ายบาย